วันนี้ขอขอบคุณ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูโรงทานนะครับเนาะ
ทางโรงเรียนบ้านมะอึนะครับโดยการนำของท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเด้อโอ้ยคนคือหลายเนาะครับเนาะ
ดร.วัชระป้านภูมิ คณะครู ขอบคุณเทศบาลตำบลมะอึนะครับท่านนายกตาย
อันนี้มาจากไสเนาะโรงทานนี่เนาะครับเนาะ
ท่านรอง ที่มาดูแลสถานที่
ฮะ โอ
จัดสิ่ง้ต่างๆบริการพี่น้อง
ยนอนนี่ สาธุนำเด้อครับเด้
ที่มาร่วมทำวัดเย็นในวันนี้
อ เป็นบุญเป็นกุศลอีหลีครับผม นะครับใจบุญใจกุศลครับผมเนาะ
ที่ลืมไม่ได้ขอบคุณท่าน
ก็ขออนุโมทนาสาธุนำเด้อครับเด้อ
สุภาพวงสามารถผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา 101 เขต 1ท่านให้เกียรติ
มานะครับเด้อ นะครับ ครับก็ดีครับเนาะ
มาร่วม ทำวัดเย็นกับพี่น้องพวกเราด้วยนะครับ
ครับเบอร์ ครับ
ก็ต้องขอบคุณหลายท่านนะครับ
อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อครับเด้อเป็นบุญเป็นกุศลเนาะเป็นโรง
พี่น้องกัน
ครับอันนี้ไล่จากช่องบ่าวถินถิ่นผู้ไทยนะครับเด้อทั้งเพจและ YouTube ด้วย
ลงทานหลายหลายแนวกินหลาย ก่อนสิฮอดบ้านพี่น้องสิหิวเขา
ครับ อันนี้เป็นนี่อย่างเนาะโรงทานลูกชิ้นเนาะครับเนาะฮอทดอกเนาะ
กับเพิ่นแห้งเพิ่นได้รับบุญ
มาจากไสเนาะครับเนาะ
ได้กุศลนำเนี่ย
คร
ทำอาหารหัลายบ่ต้องห่วงลูกชิ้นน้ำ
บสาธุนำเด้อ ผมสิมาขวางเพิ่นจักหน่อยสาธุครับอันนี้ช่องจากบ่าวถินถิ่นภูไทยนะครับเนาะ
อย่าเฝ้าออกไป กินสักว่ามันสิฮอดบ้านมันสิหิว
ครับ วันนี้โรงทานเยอะนะครับวันนี้โรงทานเยอะนะครับ
สิว่าพระเยซูท่องไปบ่บอกเนี่ยกินบ่สิว่าอีกล่ะพี่น้องมาทำบุญท่าน
แล้วก็มาอีกโรงทานหนึ่งนะครับอันนี้เป็นข้าวต้มเนาะ
ทั้งกาแฟทั้งน้ำทั้งทุยาง
ครับอนุโมทนาสาธุครับมาจากไหนคร
ต้องห่วงคัรับ
บ อันนี้มาจากไหนเนาะครับนี่
พี่น้องบ่ต้องห่วง
อันนี้มาจากสมเด็จเนาะ
วันนี้ขอบคุณทีมงานผู้บริหาร
แม่นบ่ อำเภอสมเด็จจังหวัด
101เขต 1นะครับ
อ๋ออำเภอศรีสมเด็จเนาะ
มาร่วม
ผมก็ว่าแต่สมเด็จซื่อๆครับเนาะ
ทำวัดเย็นด้วยนะครับ
โอ้ครับผมขออนุโมทนาสาธุน้ำครับเนาะ
ขอบคุณพ่อกำนันนะครับแม่ลินแม่อุดร
ครับ
กำนันตำบลมะอึ
นะครับ
นะครับและทีมงาน
ขอโทษนะครับเด้อ
พรุ่งนี้เช้าตี 4นะครับตี 4 6 โมงทีมผู้บริหาร
ไป ป้าขายดีแท้ ร้านนี้ก็ขายดีเนาะอันนี้เป็นอย่างเนาะนี่ครับผม
ภาพ
ฮะ
ก๋วยจับครับ
ก๋วยจั๊บเนาะครับเนาะอันนี้ก๋วยจั๊บนะครับอันนี้ก็โรงทานนะครับเนาะอันนี้มาจากไสเนาะครับนี่ขอโทษเด้อครับเด้อ
ท่านผู้บริหาร
ฮะ
หลายท่านไม่ได้พัก
ราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับเนาะอันนี้โรงทานจากราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อครับเด้อ
พี่น้องก็เมื่อขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ บุรีนะครับ
ครับสาธุครับขอให้เจริญเจริญนะครับเนาะอันนี้ก็โรงทานนะครับเนาะ
มาดูแลความปลอดภัย
มานะครับเนาะจัดทำโรงทานที่หลวงตามาพักจำวัดแล้วก็ทำวัดเย็นที่โรงเรียนบ้านมะอึนะครับเนาะขออนุโมทนาสาธุครับ โอ้สวัสดีครับเนาะ
เดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้า
อันนี้อย่างน้อนี่ขอถามนะ
อยู่แถวนี้เด้ออย่าไปไกลเด้อ
โอ้คนจะเป็นคักก็ดีครับหลายคักก็เลยอันนี้โรงทานอย่างเนาะครับนี่
ข้าวต้มจ้า
ข้าวต้มเนาะมาจากไสเนาะครับนี่
บ้านบักอื้อนี่ละจ้า
บ้านบักอึเนาะเอาเลยนะครับเด้อเอาเลยครับ
กำนันไอ้
ขออนุโมทนาสาธุน้ำเด้อครับเด้อ ขอให้เจริญเจริญทุกอย่างเลยครับเด้อในชีวิตการงานครอบครัวครับผมสาธุครับทุกท่านเนาะ โอ้แซ่บบ่ครับสวัสดีนะครับสาธุนะครับผม <laughs> มีแต่ของแซ่บๆเนาะครับสาธุน้ำครับอันนี้ก็เจ้าหน้าที่บ้านเนาะครับเนาะอันนี้ครับสะดวกเนาะครับผมสาธุอันนี้มองนี่โรงทานยังมองนี่
อันเป็นลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกข้าวผัด
โอ้ลาบปลาดุกข้าวผัดหมดแล้วเนาะ
อัน
ป้าสมพ่อแม่นมีแต่ของแซ่บๆมันเลยเหมิด
แม่นหมดเกลี้ยงเลยหนู
ฮะ
จอย
โอ้ยเว้าถึงตำบักหุ่งผมก็คิดจอดเลยบัดนี้ หิวเลยบัดนี้ เนาะ
เลยเห็นทีมงานเลยบ่ทันได้กินซ้ำบ่ค่ะ
มาบ่ทันเลยเนาะ ผมเห็นแวบๆอยู่ผมว่าอยู่เนาะ
แม่นพี่บ่าวถินบ่นี่
ครับผม
เสียงเพราะว่าพ่อบ้านฟังประจำอยู่หัวหิน
คือฮู้แท้ อนุโมทนาสาธุนำเด้อครับอันนี้
ตามกันแต่อยู่หัวหินบัดนี้ไปลพบุรีก็ไปพ้อกันเนาะมาร้อยเอ็ดก็มาพ้อกันอีกค่ะ
<laughs> ครับผม มาร้อยเอ็ด คน หลวงตาเพิ่นว่าคนบุญคือกันมันไปอยู่ไสก็เจอกันนะครับเนาะเป็นจังบุญเนาะได้มาเฮ็ดโรงทานพร้อมเนาะ
แต่อย่าว่าเป็นยังบุญกลับมาบ้านพอดีค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อครับ
สาธุสาธุ
บุญกุศลที่ผมเฮ็ดนำหลวงตาก็ขอให้ถึงทุกท่านนะครับเนาะครับผม
ค่ะเช่นกันค่ะเช่น
แต่ ครับเนาะของขายดี
เมื่อตูแนวดีใจก็เจ้ากินดี
ครับ ครับบ่เป็นหยังครับผมก็ดีใจภูมิใจเนาะของแบบขายหมดนะครับก็บ่แม่นขายเด้อที่จริงเพิ่นเป็นโรงทานแหละแต่ผมเว้ามัน
ดีใจค่ะเพิ่นกิน
ของดีบ่นะเนาะ ว่าอีหลีผมหิวตำบักหุ่งตั้งแต่อยู่ภูเก็ต <laughs> ผมมาอยู่2อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์มันบ่คือแถวบ้านเฮาเนาะครับ
รวย
อนุโมทนาสาธุนำเด้อขอให้เจริญเจริญเด้อครับเด้อขอบคุณครับสาธุนำครับ ครับอันนี้ก็เป็นข้าวต้มนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนำครับเนาะอันนี้ก็มาอีกรอบนึงครับผม
นี่พอโรงเรียนมาหลายหลาย
สวัสดีครับท่านพี่ครับ
นอนไหนแน่
สวัสดีครับท่านพี่ครับ
เขามาตามให้ไปนอนโน่นอีกแล้ว
ฮะ ขายดี ข้าวต้มก็ขายดีดีเนาะ อันนี้ก๋วยจั๊บบ่ครับ ครับก๋วยจั๊บเนาะขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ ครับ
เดี๋ยวน้ำก่อนบ่มีน้ำเอา ทานข้าวต้มไหมคะเหลือถ้วยเดียวพอดีค่ะ
ครับ โอ้อนุโมทนาสาธุดูนะครับเหลือถ้วยเดียวแสดงว่าผมเป็น
สาธุค่ะ ค่ะ ผู้โชคดีค่ะ
ได้ผู้โชคดีเลย
สาธุสาธุค่ะ
<laughs> เป็นผู้โชคดีเลยสาธุนะเด้อครับเด้อแสดงว่าผมเป็นผู้โชคดีเนาะคุณแม่เนาะ
ถูกต้องค่ะ สาธุอนุโมทนา
บ่แม่นคุณแม่เป็นผู้เสียสละให้ผมบ่นี่
อ๋อบ่ค่ะ ของหนูได้แล้วค่ะเพิ่นเอาให้แล้วค่ะ
อ๋อได้เลยเนาะ แสดงว่าผมเป็นผู้โชคดีนะครับเด้อนะครับฝากติดตามช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยด้วยครับอันนีุ้ก็ช่อง YouTube นะครับเนาะอนุโมทนาสาธุด้วยครับผมเนาะ
ใช่ค่ะ สาธ สาธุ ลูกจะทานไหมคะ ลูกจะทานไหม
เดี๋ยวผมข
ลูกจะเอาไหมคะ
อว่างก่อนเด้อ
ไม่เป็นไรดิ
ถ้วยสุดท้ายนะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับอนุโมทนาสาธุครับกับเจ้าของนะครับข้าวต้มนะครับอันนี้มาจากไสนะผมลืมแล้ว
ทานได้นะลูก สีสมเด็จ
อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะอันนี้ก็มื้อนี้ก็มาเฮ็ดโรงทานอยู่ โรงเรียน
มะอึ
บ้านมะอึเนาะครับเนาะอำเภออย่างก่อนนี้อำเภอเมืองอยู่เนาะ
อำเภอ ทวัด
อำเภอทวัดเนาะอำเภอทวัดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อสาธุครับสวัสดีครับผม
สาธุค่ะสาธุ